Cherd เซ็ตย้อนวัยฟื้นฟูผิว บำรุงผิวกระชับรูขุมขนริ้วรอยหมองคล้ำแลดูจางลง ผิวแลดูสว่างสดใสสุขภาพดีด้วยค่ะ และสารสกัดของเขานะคะเป็นสารสกัดจากกลีบกุหลาบ วิตามินซี เคโรทีน วิตามิน B วิตามิน K แคลเซียม และแร่ธาตุค่ะ และยังมีส่วนผสมของน้ำแร่ธรรมชาติจากเกาะเจจูนะคะ มีแร่ธาตุธรรมชาติค่ะ ช่วยให้ผิวคุณเนี่ยกระชับเพิ่มความชุ่มชื้น มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะกับเซตย้อนวัยฟื้นฟูผิวนะคะ สบู่ 1 ก้อนนะคะ ราคา 159 บาท และยังมีตัวฟังก์ชันนะคะ อย่างเช่นครีมกันแดดนะคะ เป็นครีมกันแดดผสมรองพื้น SPF 50 PA บวกบวกบวกค่ะ มูลค่า 700 บาท และครีมนะคะ เป็น day cream และก็ night cream ด้วยค่ะ 15 กรัม 990 บาท ทั้งหมดนี้นะคะอยู่ที่ 1,849 บาท วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นเองค่ะ รีบโทรมาเบอร์นี้เลยค่ะ
028538989
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเจอกับพึ่งน้อยปริยพรเศรษฐไทยส่งนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้นะคะพึ่งจะเอาเรื่องของความสวยความงามมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ผู้หญิงทุกคนในประเทศไทยนะคะ ไม่มีใครอยากแก่หรอกคุณผู้ชม เพราะเวลาแก่นะคะก็จะดูโทรมดูอิดโรยหน้ามีรอยเยอะด่างดำนะคะคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยพยายามหาวิธีการแก้ปัญหาด้วยการใช้ครีมต่างๆ อาจจะไม่ได้ผลบ้างประสบความสำเร็จบ้าง แต่วันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอนนี้เนี่ยดังมากในโซเชียลนะคะและดาราหลายท่านนะคะใช้กันเยอะจริงๆ รวมถึงสาวสวยคนนี้นะคะ พี่สาวของพึ่งนะคะที่เธอคนนี้ก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้เช่นกันแอบกระซิบนิดนึง 40 กว่าทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆค่ะ ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ มีอายุที่เยอะและมีริ้วรอยที่เยอะตอนนี้นะคะ ต้องดูค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้มาพบกับพี่มินนี่สรทันกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
พี่มินค่ เราเจอกันมา10กว่าปีคุณผู้ชมและเชื่อไหมว่า10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่มิ้นเนี่ยมีพัฒนาการที่แตกต่างกันออกไป
ค่ะ ยังไงคะ
เมื่อประมาณต้นปีนี้เพิ่งเจอพี่มิ้นพี่มิ้นไม่ได้อยู่ในสภาพนี้
ค่ะ โอ้โห
พี่มิ้นไม่ได้หน้าตาแบบนี้พี่มิ้นไม่ได้ดูสดใสพี่มิ้นดูเป็นคนที่หมองคล้ำนะช่วงนั้น
ค่ะ หมองคล้ำเนาะโอ้
มีริ้วรอยใต้ตานี่พี่โอ้โหดำเป็นแพนด้าเลยคล้ำมากริ้วรอยหางตาพี่มิ้นก็เป็นเส้นเส้นเส้น
ใช่ จริง หน้าห้อยเนาะตอนนั้น
ใช่ตอนนั้นคือพี่มิ้นหน้าแบบแก่จนผิดรูปคือตอนนั้นไม่คิดว่าพี่มิ้นแค่แก่อย่างเดียวคิดว่าพี่เป็นโรค
ค่ะ อืม
พี่ดูโทรมมาก
เออ
แต่คือตอนนี้พอมองแบบเดินเข้ามาแบบนี่พี่มีแขกรับเชิญพี่มินนี่เดินมาเฮ้ยพี่มิ้นจริงเหรอ
เออจริง ค่ะ
เธอดูมีออร่ามากคุณผู้ชมค่ะทีนี้ต้องอยากจะรู้เคล็ดลับแล้วว่า
ค่ะ
ทำอะไรมาบ้าง
ค่ะ
ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่ใช้และเห็นผลวันนี้ต้องบอกเลยค่ะพี่มิ้น
คือต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะอายุเนี่ยมันก็จะทำร้ายผิวของเราอยู่แล้วความแก่ความเหี่ยวความโทรมนะคะหรือว่าริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันมาอยู่แล้วเมื่อเวลาเราอายุมากขึ้น
จริงค่ะ ค่ะ
รูขุมขนมันก็จะใหญ่ค่ะหน้ามันก็จะหย่อนคล้อยปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็จะมาแบบว่าพร้อมกันรวมไปถึงจุดด่างดำต่างๆเนี่ยถ้ามันกระจายทั่วหน้าเนี่ยสีผิวก็ไม่สม่ำเสมอแล้ว
อ่า ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้ามันมารวมกันเป็นปื้ดเป็นปื้ดเป็นปื้ดเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเรียกได้เลยว่ายังไงแต่งหน้ายังไงเนี่ยก็จับโป๊ะได้ค่ะนะคะว่าเราเนี่ยกบเขาอยู่แล้วมันกบไม่อยู่นะไอ้พวกปื้ดปื้ดต่างๆพวกเนี้ย
โอ้โห โอ้ จริงพี่มิ้น
สมัยก่อนเนี่ยเราคิดว่าเรามั่นหน้ามั่นสิบว่าเราสวยแล้วก็เลยปล่อยปละละเลยเหมือนสภาพตอนที่เพิ่งเจอตอนนั้นไง
เมื่อปีที่แล้วนะไม่นานไม่นาน
ปีที่แล้ว ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมขาจะบอกว่ามิ้นก็ลองผิดลองถูกมาเยอะนะแต่จะบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้มิ้นเจอแล้วกับผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาเป็นเซตมาแบบครบชุดเลยนะคะอยู่ด้านหน้าของเราตรงนี้แล้วนะคะชื่อผลิตภัณฑ์ว่า
ค่ะ ใช่
Cherd สีชมพูสวยๆตรงนี
โอ้โห นี่ด้าน้นี้แล้ววันนี้เนี่ยมาเป็นเซตแบบให้คุณผู้ชมไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดนานว่าจะเอาชิ้นไหนดีเรามาแบบยกเซตมันเป็นการดูแลผิวหน้าคุณแบบครบวงจร
ใช่ อืม
ตั้งแต่การล้างหน้าใช่ไหมคะพี่มิ้นค่ะแล้วก็การบำรุงแล้วก็การปกป้องทีนี้มาถามพี่มิ้นทีละตัวเลยเริ่มจากตัวแรกก็คือสบู่ตัวนี้
ใช่ ค่ะ ถูกค่ะ ใช่ ค่ะ
ได้มีโอกาสลองใช้และรู้สึกว่าประทับใจมันสามารถล้างเครื่องสำอางกันน้ำได้แล้วมันเป็นการบำรุงผิวไปในตัวด้วยทีนี้อยากให้พี่มิ้นขยายความนิดนึงว่าสบู่ของ
เออ อ่า อืม ค่ะ ค่ะ
Cherd ตัวนี้เขามีส่วนผสมหรือว่าสารสกัดอะไรบ้างที่ทำให้ผิวหน้าเนี่ยเราดูดีขึ้นหลังจากการล้างหน้าเลย
คือจะบอกคุณผู้ชมเลยนะถ้าเกิดว่าเราได้ครีมดีๆเซรั่มดีๆตัวบำรุงดีๆกระปุกละเป็นหมื่นเนี่ยแต่ถ้าคุณยังไม่ได้เอาของเก่าที่มันค้างคาอยู่ในบนหน้าออกไปไม่ได้เคลียร์หน้าตัวเองอะบำรุงสารน้ำอาหารอะไรตัวครีมแพงๆยังไงหน้าก็ไม่ดี
อื ม ค่ะ อ๋อจริงเหรอ
เพราะฉะนั้นการเลือกโฟมการเลือกสบู่การเลือกเจลล้างหน้าอันนี้สำคัญมากค่ะคือจะบอกว่า
ค่ะ
Cherd เนี่ยเขาออกแบบมาเป็นสบู่เพราะว่าอะไรสบู่ตัวนี้เนี่ยนะคะมีสารสกัดหลักนะคะซึ่งเป็นน้ำกุหลาบค่ะนะคะแล้วก็มีน้ำแร่จากเกาะเซจูประเทศเกาหลี
ค่ะ โอ้
ซึ่งจะบอกว่า2คุณสมบัติตัวนี้เนี่ยเมื่อเขามาอยู่ในสบู่ก้อนนี้นะสิ่งที่เขาจะทำอันดับแรกเลยนะคะเขาจะไปดีท็อกซ์ผิวของเรา
ค่ะ
เพราะว่าอะไรการแต่งหน้าทุกวันสารเคมีค่ะเราแต่งทุกวันแต่คุณเชื่อไหมว่าสบู่โฟม cleansing ต่างๆที่คุณใช้ทุกวันอ่ะมันเอาออกหมดหรือเปล่า
อ๋อใช
เราไม่มั่น่ใจแต่ถ้าคุณใช้ Cherd คุณมั่นใจได้เลยค่ะเพราะว่าสบู่ตัวนี้เขาจะไปเอาสารเคมีที่สะสมอยู่บนใบหน้าของเราเนี่ยออกไปจนหมดเกลี้ยง
ค่ะ ว้าว
และหมดเกลี้ยงแบบว่าเราจะรู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกที่เราล้างหน้าเลยเฮ้ยล้างเสร็จปุ๊บเราจับหน้า
นุ่มเลยไหมคะ
มันจะนุ่มค่ะหน้ามันจะเนียนจับไปปุ๊บคุณลูบผิวคุณจะรู้สึกเลยว่าหน้าคุณสะอาดจริงๆไม่เหมือนกับทุกๆวันที่คุณล้างหน้า
โอ้โห
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าตัวนี้มินย้ำเลยนะคะว่าเขาจะดีท็อกซ์เอาสารเคมีที่อยู่บนใบหน้าของเราออก
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะแต่งหน้าหรือว่าไม่แต่งหน้าคนที่แต่งหน้าแน่นอนสารเคมีนะคะเกาะอยู่บนหน้า
อ่าฮะ
Cherd ของเราเอาออกให้แต่ถ้าคุณไม่แต่งหน้านะคะสารเคมีฝุ่นละอองนะคะหรือแม้แต่ไรฝุ่นนะคะตัวไรต่างๆที่อยู่ตามที่นอนปลอกหมอนหรือจะเป็นไขมันที่อยู่ที่หน้าของคุณก็แล้วแต่ฝุ่นต่างๆที่มันอยู่รอบตัวเราเกาะบนหน้าของเราค่ะแล้วการล้างหน้าทุกวันถ้าล้างออกไม่หมดเนี่ยสังเกตไหมบางคนอายุเยอะแล้วอย่างพี่มิ้นเนี่ย40แล้วบางคนยังเป็นสิวอยู่เลยเพราะล้างหน้าไม่สะอาดนะคะคุณไม่ได้ดีท็อกซ์ผิวทุกวันแล้วที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยเนี่ยยิ่งถ้าแต่งหน้าสังเกตเลยว่าผู้หญิงเราแต่งหน้าจะสวยมากเลยแต่พอล้างหน้าออกมาทำไมผิวยังดูหมองยังดูคล้ำอยู่เพราะสารเคมีมันยังอยู่ที่หน้า
อ่า อืมจริงค่ะ อ๋อ อื ม
สบู่ของเราตัวนี้ล่ะค่ะเขาจะไปดีท็อกซ์ผิวของคุณออกไปให้หมด
ค่ะ
และจะบอกว่าล้างหน้าเขานะล้างเหมือนคุณใช้โฟมใช้สบู่ทั่วไปค่ะนะคะก็ฟอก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 แล้วก็ล้างให้เกิดฟองเสร็จแล้วคุณก็ชะล้างน้ำออกปกติจับผิวจะรู้สึกเลยว่าผิวสะอาดและในขณะที่สะอาดผิวไม่ตึงไม่เอียดนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาให้ความนุ่มชุ่มชื่นกับผิวหน้าของเราด้วย
โอ้โห โอ้โห
และความนุ่มชุ่มชื่นที่มันอยู่บนหน้าของเราอ่ะเพิ่งมันจะเหมือนกับคุณได้รับตัวบำรุงไปด้วยในตัว
ค่ะ โอ้โหนี่ไงค่ะคือประทับใจตั้งแต่ขั้นตอนแรกคือการล้างหน้านะคุณผู้ชมตัวต่อมาอีกหนึ่งตัวพี่มินค่ะเป็นครีมกุหลาบหน้าเด็กเขาบอกว่ามันสามารถ
ค่ะ ค่ะ
repair ผิวด้วย
คือจะบอกว่าตัวครีมตัวนี้คุณผู้ชมค่ะมาในกระปุกที่ไฮโซสวยงามมากเลยเนาะ
ใช่
ด้านในนี้นะคะก็ยังมีสารสกัดนะคะที่เป็นน้ำกุหลาบนะคะแล้วก็ยังมีน้ำแร่จากเกาะเซจูเช่นเดียวกันและสารสกัดอื่นๆที่เราอัดแน่นลงไปในนี้ตัวนี้เนี่ยเหมือน
ค่ะ
repair ผิวให้ผิวของเราดูเด็กหมายความว่าอะไรคุณผู้ชมผิวเด็ก
ค่ะ อ่า
กดไปเป็นไง
เด้งค่ะ
เด้งโอ้โหเด้งสู้มือมาก
สมัยนี้นะพี่มิ้นพออายุแบบ
ดึงดึงดึงเลย
30กว่าขึ้นนะ40กว่าขึ้นแค่แบบนอนทับหมอนหรือนอนทับเสื่อ
ใช่
ขึ้นมารอยเสื่อรอยหมอนเป็นวันยังไม่หายนะพี่มิ้น
จริงค่ะเพราะว่าคอลลาเจนอิลาสตินต่างๆที่มันอยู่บนหน้าของเราเนี่ยมันไม่ผลิตแล้วค่ะ
อ๋อ
มันมีแต่เราดึงเขาออกไปใช้ถ้าคุณไม่เติมคอลลาเจนเข้าไปในผิวเราอะยังไงก็แก่ก็เหี่ยวก็โทรมเหมือนที่
อืม
ที่เพิ่งเจอพี่ปีที่แล้วไง
อ่าใช
มันหน้ามันสิบมากว่าสวย
่ แล้วคือตอนนี้พี่มิ้นแบบริ้วรอยตรงตรงตาไม่มีคือนางเป็นคนชอบยิ้มคุณผู้ชมเป็นคนอารมณ์ดีชอบยิ้มชอบแบบ acting
เจ้าหัวเราะ
ชอบ acting หน้าเยอะพอ
ใช่
acting หน้าเยอะเวลาเจอก็จะรู้ว่าเอ้ยคนคนนี้40กว่าแน่นอนแต่วันนี้คือนางก็ยิ้มปกติสดใสร่าเริงปกติแต่คือสิ่งที่ได้มาพี่มิ้นไอ้ริ้วที่พี่มีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไปไหน
ใช่ ค่ะ ค่ะ Cherd เลยตัวนี้
อ้าว
คือจะบอกคุณผู้ชมนะใครที่มีปัญหาริ้วรอยโดยเฉพาะริ้วรอยที่หน้าผาก
หน้าผาก
หางตา
หางตานี่ค่ะใต้ตา
ร่องแก้มใต้ตาเนาะยาวไปถึงหางตามากันเป็นตีนเป็ดตีนไก่8
อ่า
ริ้ว9 ริ้ว10 ริ้วบางคนนับริ้วกันไม่ถ้วนแล้วเพราะมันมีริ้วเล็กๆอีกใจเย็นๆนะคะ Cherd ช่วยได้
ค่ะ
ริ้วรอยพวกร่องแก้มร่องน้ำหมากกระเป๋าแก้มห้อย
อ่าอ่าอ่า อ่าใช่ใช่
รูขุมขนใหญ่
โอ้โห
จับไปหน้าเนี่ยแห้งสา
สัก
กลังใช่ไหม
ใช่
แล้วหน้าคนอายุเยอะเนี่ยอย่างพี่วินรู้เลยสภาพหน้าก่อนหน้านี้พังพิมากแต่พอใช้ Cherd ไปนะคุณผู้ชมแนะนำอย่างนี้เปิดขวดเปิดฝาก่อนแล้วก็ใช้ตัวของ Cherd เนี่ยค่อยๆแตะออกมาเสร็จแล้วเนี่ยคุณแต้มไปที่หน้า5จุดนะคะแล้วก็ทาปกติปิดไฟแล้วนอนหลับสิ่งที่จะได้คืออะไรรู้ปะ
อ่า ยังไงคะพี่
คือตัวน้ำดอกกุหลาบตัวนี้แล้วก็ตัวน้ำแร่เนี่ยเขาจะไปปรนนิบัติผิวของคุณอย่างแรกเลยไปเพิ่มความนุ่มชุ่มชื่นให้กับผิวหน้าก่อน
อื ม ค่ะ
แล้วก็ไปปรับสภาพผิวจุดไหนที่เป็นจุดด่างดำเขาจะไปสแกนจุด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 ที่หน้าของคุณไปปรับให้เม็ดสีที่มันดำคล้ำค่ะพึ่งคุณผู้ชมให้มันค่อยๆสว่างขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้นเมื่อผิวของคุณเนี่ยที่มันเป็นจุดดำจุดด่างจุดปื้ดต่างๆพอมันสว่างขึ้น
อืม ค่ะ
สีผิวทั้งหน้ามันก็จะเป็นสีผิวที่สม่ำเสมอกัน
อ่าใช
ทีนี้หน้าเราก็จะดูไบรท์ดูเด็กดูออร่าขึ้น
่ ค่ะ
ทีนี้ความหย่อนความคล้อยล่ะนะคะเขาก็จะไปบำรุงไปเติมเต็มจุดนั้นค่ะสังเกตนะคะว่าถ้าคุณใช้ผลิตภัณฑ์ Cherd ของเราเนี่ยตัวบำรุงตัวนี้แค่กระปุกเดียวนะมิ้นบอกเลยนะให้คุณสังเกตเลยริ้วรอยที่มันมีทั้งหน้ามันจะแลดูตื้นขึ้น
ค่ะ อ่าฮะ อ๋อจริงเหรอคะ
จุดด่างดำมันจะดูสว่างกระจ่างใสขึ้นสังเกตกระเป๋าแก้มค่ะมิ้นที่มันห้อยๆอ่ะมันจะค่อยๆ
ค่ะ
lift up ขึ้นใจเย็นๆใช้เขาเช้าเย็นเช้าเย็นเขาจะไปปรนนิบัติผิวของคุณเองและจะบอกว่า
อื ม
Cherd เนี่ยสามารถดูแลคุณได้ตลอด 24 ชั่วโมงเพราะถ้าคุณทาเขาตอนเช้าเขาจะอยู่กับคุณ
ว้า ว
12 ชั่วโมงค่ะล้างหน้าเสร็จปุ๊บคุณทาเขาตอนเย็นหรือก่อนนอนเขาก็จะอยู่กับคุณอีก
ค่ะ
12 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเขาจะดูแลคุณตลอด
อืม
24 ชั่วโมงนั่นหมายความว่าอะไรคุณทาเขาไปปุ๊บเขาซ่อมแซมผิวเลย
ค่ะ
เขาไปปรับปรุงผิวของคุณเลยเขาไปดูแลผิวที่มีปัญหาของคุณเลยตกเย็นล้างหน้าเสร็จทาอีกตอนกลางคืนเขาก็ดูแลปรนนิบัติผิวของคุณเองมิ้นหนึ่งบอกไงว่าแค่กระปุกเนี้ยเอาอยู่จริง
อือหือนี่ค่ะพอบำรุงเสร็จแล้วดูแลผิวเสร็จแล้วคุณผู้ชมค่ะผู้หญิงเราเนี่ยมันต้องมีแบบออกจากบ้านไปทำงานไปเที่ยวช้อปปิ้งอะไรแบบนี้บ้างพี่มิ้นค่ะตัวเนี้ยอีกหนึ่งตัวที่ดีมากเช่นกันคุณผู้ชมเป็นครีมกันแดดผสมรองพื้น
นี่ไง ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ อ่ะ
หน้าเงาเงาดูเป็นสาวเกาหลีแบบเนี้ยใช่ไหมคะพี่มิ้น
ใช่ คุณผู้ชมเชื่อป่ะคือผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะจริงๆอ่ะเข็ดมากกับการใช้รองพื้นหรือว่าใช้ตัวกันแดดคุณผู้ชมเคยทากันแดดแล้วเหนียว
อืม
เทา
เป็นค่ะ
วอก
จริง
ย้อยห้อย เยิ้มเยิ้มแต่งหน้าไม่ติดพังพินาศเกลียดมากเลยการใช้กันแดดแต่ก็ต้องใช้ถูกไหมคะไม่ใช้ไม่ได้
ใช
คุณผู้ชมเลือก
่
Cherd เถอะค่ะมิ้นขอแนะนำเพราะว่าเนี่ยนะคะเป็นครีมกันแดดผสมรองพื้นเนื้อเขานะคะเบาบางแต่ปกปิดค่ะแถมยังบำรุงไปด้วยในตัว
โอ้โห
วิธีการของเขาเวลาเราทาตัวบำรุงตัวนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะคุณก็สามารถทากันแดดตัวนี้ตามได้เลยแต้ม5จุดทาไปทั่วหน้าเชื่อปะบางทีบางวันนะพึ่งเราลงไปซื้อส้มตำใต้ตึก
อ่าค่ะ เออ
หรือเราเดินไปซื้อของในห้างหรือว่าเราไม่ได้ไปทำงานที่ไหนต่อคุณทารองพื้นครีมกันแดดผสมรองพื้นตัวนี้ตัวเดียว
ค่ะ
หน้าใสหน้าเงาเป็นเกาหลีเลย
คือไม่ต้องทาอย่างอื่นเลยอาจจะแป้งฝุ่นโปะอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
จะไม่ต้องทาก็ได้
อุ้ยจริงเหรอ
เพราะว่าอะไรปะทาปุ๊บแห้งเลยซึมเลยหน้าเงาเลยหน้าสวยเลยแต่ถ้าคุณติดแป้งไม่ว่าจะเป็นแป้งเด็กแป้งฝุ่นติดการแต่งหน้ามิ้นไม่ว่าค่ะคุณจะทาแป้งฝุ่นทับก็ได้
อ่าฮะ
Cherd เขาจะเป็นระบบการปกป้องผิวของคุณนะ
อือหือ
เป็นแบบ 3D ดีแรกคือเขาจะไปปกปิดผิวของเราดีดีที่2คือปกป้องดีดีที่3คือบำรุงดีหมายความว่าถ้าคุณทานะคะตัวครีมกันแดดผสมรองพื้นเสร็จปุ๊บเนี่ยแดดที่มาโดนหน้าของเราค่ะหรือแสงแดดหรือว่าจะเป็นแสงไฟต่างๆแสงจากโทรศัพท์มือถือโอ้โหตัวดำนักแลจะบอกให้คุณผู้ชม
ค่ะ
แสงที่มันมากระทบหน้าเราปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งออก
โอ้โห
ไปโดนพึ่งเลยนะรู้ยังเนี่ย
โอ้โหมันออร่ามาก
มัน
คือที่เดินเข้ามามันก็โดนพึ่งแล้วนะพวกเฮ้ยอยากได้หน้าแบบเนี้ยพี่แล้วพึ่งเชื่อว่าผู้หญิงที่อายุเยอะ40กว่าต้องอยากได้แบบพี่
จริง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าใครก็ตามนะคะที่อยากจะได้หน้าสวยหน้าดูเด็กหน้าดูอ่อนเยาว์ริ้วรอยไม่มีจุดด่างดำไม่มีนะคะหน้าแบบว่าเล็กเรียวกระชับนะคะคุณผู้ชมต้องใช้
อ่ะ ค่ะ
Cherd เซตนี้คิดดูดีดารานักแสดงเนี่ยเขาซื้อครีมเขาซื้ออะไรได้เป็นหมื่นๆแต่เขายอมใช้
อ่า
Cherd ในราคาแค่999 บาทเองนะเพิ่ง่จะบอกว่ามีทั้งพี่หนิงปณิตาก็ใช้ค่ะพี่อ๋อมสกาวใจก็ใช้
ใช โอ้โห นั่นหน้าเด็กมากเลยนะ
ใช่แล้วก็มีนิกกี้ณฉัตรก็ใช้
เนี่ยผู้ชายก็ใช้
พี่แอมศิรประภา
อู้แต่ละคนหน้าผิวหน้าดูตึงดูดีจริงๆนะผลิตภัณฑ์
ใช่
Cherd นะคะมากันแบบครบเซต3ชิ้นด้วยกันนะคะมีทั้งสบู่นะคะขนาด70กรัม159บาทค่ะและอีกหนึ่งตัวนะคะเป็นครีมกันแดดผสมรองพื้น SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ15กรัมราคา700บาทพร้อมด้วย Cherd Rose Mineral Cream นะคะตัวนี้บำรุงค่ะเป็นการ repair ผิว15กรัม990บาทนะคะทั้งหมดนี้คุณผู้ชมค่ะราคารวมอยู่ที่ 1,849 บาทวันนี้คุณผู้ชมสามารถซื้อในราคาเพียงแค่999 บาทเท่านั้นนะคะยกหูโทรศัพท์แล้วกดมาตอนนี้เลยค่ะ
028538989
วันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะครั้งหน้าเพิ่งจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมเนี่ยต้องติดตามค่ะวันนี้ขอบคุณพี่มิ้นมากนะคะ
ค่ะ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคุณผู้ชมค่ะ